วันนี้ทำผัดกะเพราหมูตุ๋นกันครับ วิธีทำเนี่ยแสนจะง่ายรสชาติอร่อยหมูนุ่ม ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ ขั้นตอนแรกตักหมูตุ๋นมาเลยครับแจ็คใช้ 300 กรัม อันนี้เหลือจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วแจ็คทำหมูตุ๋น แล้วก็มาปั่นพริกกระเทียมกันครับ ใช้เครื่องปั่นอีกแล้ว กระเทียมจีนครับ 10 กลีบ พริกแดงจินดา 10 เม็ด ความเผ็ดตามชอบนะครับ ปรับเอาที่ชอบเลย ปิดฝาครับ แล้วก็กดปั่น นี่ครับ แค่นี้ใช้ได้แล้ว ทีนี้ตั้งกระทะครับ จุดไฟ ใช้น้ำมันหมูนะครับ คลิปนี้ หอมๆเลย พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปครับ ผัดให้หอมเลยนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเจ๊จะทำซอสก่อนนะ ผัดให้หอมแล้วเดี๋ยวเราทำซอสกัน พอพริกกระเทียมส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่ซอสหอยนางรมลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับ ครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ ทำซอสนะ ควันขึ้นเลย วิธีทำนี่ง่ายมากๆ เดี๋ยวรอให้ซอสเดือดข้นขึ้นมาก็ใส่หมูลงไปครับ นะครับ พอซอสข้นขึ้นมาแบบนี้ใส่หมูลงไปเลย หมูตุ๋นฉ่ำๆเลยนะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วใส่ใบกะเพราลงไป1กำมือ ผัดไวๆได้เลยนะ ใช้ไฟแรงได้นะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส กะเพราหมูตุ๋น ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยแน่นอนเมนูนี้ นุ่มๆ ชิมได้เลยครับ นี่นะ หมูตุ๋นนุ่มๆของเราไปครับ อร่อย หมูนุ่มผัดรสชาติดีทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ